ไม่อยากโดนขายของห่วยต้องฟังคลิปนี้ครับ ผมเห็นในข่าวมีกันเยอะมากเลยว่าโอ้มีคน 500-600 คนถูกหลอกให้ซื้อสินค้าบางอย่าง ผมดูเสร็จปุ๊บจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่น่าจะถูกหลอกนะครับ ถ้าเราเข้าใจ 3 ข้อนี้นะครับ ข้อที่ 1 ก็คือคุณดูความคุ้มค่าก่อน ว่าสินค้าที่คุณจะซื้อเนี่ยคุณจำเป็นต้องใช้จริงไหมอย่างเช่นวันนี้ผมเอารถคันนี้มาทิ้งไว้ประมาณ 1 สัปดาห์ เพื่อทำฟิล์มเคลือบรถนะเพราะว่าผมซื้อรถมา 9 คัน คันนี้คันที่ 10 เป็นของภรรยานะครับสิ่งที่ผมเห็นมาตลอดเลยก็คือ เวลาที่เราซื้อรถมาเคยสังเกตไหมผมเป็นคนอยู่นครสวรรค์อยู่ต่างจังหวัดดังนั้นเวลาขับรถออกไปมันจะมีถนนที่มีหินก้อนเล็กๆนะครับกระโดดขึ้นมาแล้วมันจะชอบทำให้เกิดเป็นรอยเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะครับบางทีบนฝากระโปรงด้านหน้านี่แบบเป็นรอยสีหลุดเป็นจุดๆเลยนะครับแล้วมันทำให้รถเนี่ยดูด้อยราคาลงนะครับอย่างนั้นผมคิดแล้วว่ามันค่อนข้างคุ้มค่ากับราคาตอนนี้ผมทำมาทั้งหมด 55,000 บาทบางคนบอกว่าทำแล้วคุ้มค่าตรงไหนอันแรกก็คือมันอยู่ได้อย่างน้อย3 ปีเลยถ้าเกิดเราดูแลอย่างดีนะครับใช้การล้างรถนะครับโดยที่ใช้เป็นน้ำประปาหรือน้ำที่ไม่กัดสีรถเนี่ยพวกฟิล์มพวกนี้มันจะอยู่ได้ค่อนข้างนานนะครับเวลาเขาติดเนี่ยเขาติดตรงไหนบ้างเขาติดตรงนี้นะครับเขาจะติดตรงนี้ที่ผมโดนบ่อยๆเลยตรงนี้โดนบ่อยมากนะครับอันที่2คือฝากระโปรงรถปกติถ้าเราไม่เคลือบไว้เนี่ยพอได้ใช้รถเกิน5 ปีมันมักจะขึ้นเป็นคราบเหลืองแล้วก็กันชนนะมักจะคนละสีกันเลยอีกอันนึงที่ผมเจอบ่อยๆก็คือพวกตาพวกนี้มันจะชอบเป็นรอยเขาก็จะปิดให้หมดเลยนะครับตรงไหนที่เป็นเนี่ยครับสีขาวๆทั้งหมดเนี่ยเขาจะปิดให้หมดเลยนะครับเสร็จปุ๊บนะครับบางคนบอกว่าฟิล์มพวกนี้มีกี่เกรดข้อที่2นะครับที่ผมดูเลยผมดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันได้คุณสมบัติตามที่เราต้องการไหมสิ่งที่ผมอยากได้ก็คืออยากป้องกันรอยขีดข่วนทั้งหมดเพราะแฟนผมเนี่ยเป็นคนที่เขาชอบอะไรที่มันค่อนข้างสวยอยู่ตลอดเวลานะผมก็ตามหามาหลายร้านมากเลยในจังหวัดนครสวรรค์นะก็มีร้านนี้ที่เขาเคลมว่าฟิล์มของเขาเนี่ยมีความหนาและแข็งและเป็นฟิล์มนำเข้าจากอเมริกาผมถามว่าทำไมไม่เอาฟิล์มของเอเชียล่ะเขาบอกว่าคุณภาพต่างกันผมก็ถามว่าเขาทำยังไงเขาก็หยิบไอ้นี่มาให้ผมนะเป็นแปรงทองเหลืองผมบอกว่าพี่เอามาทำไมเขาบอกว่าเขาจะทดสอบความแข็งนะครับปกติแปรงทองเหลืองเนี่ยเวลามันโดนฟิล์มคุณภาพปานกลางแล้วกันไม่ใช่ของห่วยปานกลางมันจะมีรอยแต่อันนี้สามารถดูนะครับนี่แปรงทองเหลืองนะครับคันนี้ผมทำเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถขูดแบบนี้ได้เลยดังนั้นผมก็อยากรู้ว่าเอ๊ะเวลาที่เราใช้ฟิล์มเนี่ยอุตส่าห์ลงทุนไป 55,000 เนี่ยมันคุ้มไหมคุณเห็นไหมครับมันจะไม่มีรอยเลยซึ่งคนอะไรบ้าขนาดนั้นนะครับเอาแปรงทองเหลืองมาขัดรถนะครับดังนั้นฟิล์มพวกนี้มีความแข็งนะครับนี่คือความคุ้มค่าที่ผมชอบอันที่2นะครับอันที่3นะครับคือผมจะดูก่อนว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันบวมไหมเพราะว่ามีคนบอกว่าเวลาทำพวกนี้มันอาจจะบวมได้ผมก็มานั่งดูตามขอบไปเลยนะครับหลังจากทำเสร็จวันนี้ผมมารับรถผมก็มาดูเลยว่า ขอบเนี่ยเขาทำมันบวมไหมก็ไล่ดูทุกขอบเลยไม่บวม เสร็จปุ๊บก็ลองมาดูว่าเขาสามารถติดฟิล์มกันในรถได้ไหมเพราะว่ามันมีบางส่วนเคยดูไหมครับ เวลาที่เรานะครับซื้อรถไปนานๆจะสังเกตไหมครับตัวเนี้ยที่มันเป็นแผ่นเคลือบเงาๆพวกเนี้ยมันจะชอบมีรอยนิ้วมือรอยเล็บนะครับเวลาเราใช้เนี่ยพวกนี้เขาติดให้หมดเลยนะครับดังนั้นค่อนข้าง work มากเลยนะถ้าใครสนใจนะครับร้านนี้ชื่อ VP Auto Car Care เจ้าของชื่อคุณป๊อปนะครับผมชอบคุณป๊อปอย่างหนึ่งคือมาปุ๊บคุณป๊อปเขาไม่เชิงขายนะครับเขาแนะนำให้ดูว่ามี 2 เกรด มีเกรดเอเชีย กับเกรดอเมริการาคาต่างกัน ความคุ้มค่าต่างกัน แล้วเขาอธิบายจนครบก่อนเลยว่าเนี่ยเขาเชียร์เป็นแบบนี้ด้วยเหตุผลอะไร ไม่ใช่เชียร์เพราะว่าเขาเห็นผมมีเงินไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเขาเชียร์เพราะว่าเขาอยากให้ลูกค้าได้สิ่งที่ดีที่สุดในราคาที่เหมาะสมนะครับใครสนใจจะโทรหาคุณป๊อปลองสอบถามดูนะครับคุณป๊อปร้าน VP Auto Car Care นะครับอยู่นครสวรรค์นะครับก็ถ้าโทรหาก็เบอร์ 0984693945 ผมไม่ได้ค่าโฆษณานะครับเพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่ามีเจ้าของที่มาบริการแล้วให้ความรู้ดีๆแบบนี้ผมก็เลยคิดว่าน่าจะลองแนะนำแฟนๆเผื่อแฟนๆอยู่จังหวัดใกล้เคียงนะครับหรือดูตัวอย่างคุณก็ถืออันนี้ไปครับถ้าคุณคิดว่าฟิล์มร้านนั้นมันคุณภาพแล้วราคาใกล้เคียงกัน คุณถือฝอยขัดหม้อแบบนี้ไปนะเป็นฝอยทองเหลืองแล้วลองไปขัดบนรถคันเก่าๆเขาดูซิว่าไอ้คันที่เขาติดไปแล้วมีคันไหนเขาสามารถทดลองได้ถ้าทดลองแล้วใช้ฝอยขัดหม้อแบบนี้แล้ว มันไม่เป็นรอยผมก็ว่าราคาใกล้เคียงกันคุณก็สามารถทำ car care ใกล้บ้านได้นะครับรักแฟนๆทุกคนนะครับอยากให้แฟนๆได้รับสิ่งดีๆนะครับผมทำแล้วก็เลยมารีวิวให้เจ้าของร้านฟรีด้วยนะครับไม่ได้ค่าอะไรทั้งนั้นนะครับรักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ